แถวนี้มันมีอะไรวะ มันมี
ผมตามคอลเลคชันแกรมมี่อยู่ ยังไปอัดแล้วก็ทันที่พี่
จะเก็บศพไม่ทัน เดี๋ยวขอพี่เล็กกับแม่ตานิดนึง รอคนหลังแต่ รถโอเคครับพี่เล็กก็ได้พี่เล็กอ่ะ
อยู่เขาคงไปสบายแล้วนะคะ
อือฮึ
เราก็เข้มแข็งต่อสู้ต่อไป
อืม
ไม่มีปัญหาค่ะ ก็คือจะพยายาม อยู่แล้วก็ ไม่ให้เขาเป็นห่วงเลยค่ะ เขาคงได้เห็นแล้วค่ะว่ามีแต่คนที่รักเขามากขนาดนี้ เขาคงดีใจแล้วก็ไปอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แคร์มากอะนะคะ แต่เผอิญว่าด้วยความที่เขาอาจจะมีเวลาน้อยอะนะคะ
อือฮึ
ต้องอยู่ฝ่ายบริหารแล้วก็ทำงานอยู่เบื้องหลังค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะไม่มีเวลาที่แบบจะไปออก คอนเสิร์ตหรืออะไรบ้าง ก็ต้องขอโทษด้วยมาณที่นี้แล้วกันนะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานเพลงให้กับ ทุกๆท่านอะนะคะ เพราะว่า เพลงก็คือความรักที่เขาจะมีให้กับ เพื่อนๆและน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยเล่าอาการตอนที่เขาไปเข้าโรงพยาบาล
ก็จริงๆแล้วคือสาเหตุหลักก็คือเขาเป็นความดันสูงอะค่ะ ก็เป็นอาการที่มันสะสมมานานอะนะคะ แล้วก็อาจจะด้วยความเครียด แล้วก็อาจจะทำงาน แล้วก็อาจจะพักผ่อนบ้างไม่เป็นเวลาบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะสะสมจนทำให้เหมือนแบบเส้นโลหิตแตกอะค่ะ ก็คือเท่านั้น แล้วก็แต่เขาก็ไป แป๊บเดียวอะค่ะ คือไม่ได้ยื้ออะไรนานมาก ก็คือว่าเหมือนไปสบายอะค่ะ คือไม่ทรมานอะไรเลยค่ะ
มีการได้พูดอะไรไหม
ไม่ได้พูดอะไรกันเลย แต่ว่าณเย็นวันนั้นก็เหมือนกับแบบก็ทำตัวปกติ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดใช่ไหมคะ ก็อยู่บ้านก็เหมือนแบบทานข้าวดูหนังอะไรไป แล้วก็โอเค ก็คือเขาก็ดูหนังไปแล้วก็เข้าไปเหมือนว่า เพราะว่าเราเป็นคนแบบเหมือนสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าทำอยู่ปกติทุกๆอย่างเลย แล้วก็สุดท้ายแล้วพอ ทุกๆวันตื่นขึ้นมาตอนตี 4กว่าก็จะ ก็ดูกันปกติอะนะคะ แต่ว่าเมื่อตอนเช้านี่ก็เหมือนแบบว่ามีอาการที่ผิดปกติ
อืม
แล้ว ก็ไม่รู้สึกตัว ก็เลยต้อง
อืม
เรียกโรงพยาบาลมาดูแลต่ออะค่ะ หลังจากนั้นก็อยู่ที่โรงพยาบาลตลอด โดยที่ไม่รู้สึกตัวเลย